มาตามเก็บเมนูเขาบอกมีเมนูกับข้าวมาใหม่อื้อ เดี๋ยวผมแกงจืดมะระและไก่สับนะครับเป็นเมนูกับข้าวอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่านะครับ นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับแกงจืดนะครับมะระและไก่สับนะครับเป็นไก่นะปั้นนะครับเห็นไหมดูตามนะครับปั้นเป็นลูก ลูกมีสี่ก้อนดูของจริงข้างในจะมีหรือเปล่านะครับเป็นเมนูใหม่ๆเลย หอมแกงจืดมากนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับไก่ปั้นสามลูกนะครับอุ๊ยครบสี่ลูกนี่อีกลูกหนึ่ง นี่ตรงปกนะครับผมมีมะระด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เห็ดหอมด้วยนะครับ ขอลองชิมแบบซุป หอมขมขมเค็มเค็ม มีหวานนิดนึงนะครับหวานจากผัก อ๋อ เดี๋ยวราดข้าวเลยดีกว่านะครับเป็นข้าวสวยหอมมะลิแล้วกันครับ อ่านะครับ อืมนะครับขนาดกำลังพอดีนะ นะครับก็จะราดลงไปนะครับ ขอแบบชุ่มๆแล้วกันนะครับดูดิโอ้โหก้อนใหญ่ๆนะครับ นี่อีกหนึ่งก้อนนะครับก็ตรงปกนะครับมีครบสี่ก้อนนะครับ มะระโอ้โหชิ้นใหญ่ๆสวยๆนะครับอ่าน้ำส่วนน้ำก็ แบบอยากคล่องคอครับราดลงไปนะครับ อืม นะครับเราจะได้ซดน้ำกันแล้วทีนี้นะฮะนี่เห็นไหมครับนองๆเลยนะครับ อารมณ์ข้าวต้มนะฮะกินง่ายดีครับลื่นๆคอ ไปชิมข้าวกับน้ำซุปก่อน รสชาติพอดีครับไม่จืดไม่หวานไม่เค็มกลางๆนะครับรสของผักนี่ออกมาเต็มๆเลยนะครับขอลองแบบชิ้นเนื้อไก่สับเขาหน่อย ไป อืม หอมเครื่องเทศ กรอบนิดๆของวุ้นเส้น อร่อยครับอร่อย ไปลองมะระหน่อย เปื่อยละลายขมกำลังดีนะครับไม่ได้ขมรุนแรงขนาดนั้นเขาน่าจะต้มมานานจนเปื่อยจน ความขมนี่เบาลงแล้วนะครับ มะระเนี่ยมันก็ต้องขมนะครับ ถ้าอยากกินมะระแล้วไม่ขมผมแนะนำให้ไปกินอย่างอื่นนะครับดีกว่านะครับมันผิดโจทย์นะครับ เหมือนเราอยากได้น้ำตาลหวานๆนะครับ แต่เราอยากได้น้ำตาลเป็นรสเปรี้ยวอย่างเงี้ยผมว่าไม่ไม่ work นะครับ ไปลองกับเห็ดหอมหน่อยได้เห็ดหอมมาด้วยนะครับ เห็ดหอมหนึบหนึบๆดีครับ กำลังดีขอรวมแบบสาม combo เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม จะมีไก่สับเห็ดหอมแล้วก็มะระนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเซเว่นมีแกงมะระขาย ส่วนน้ำซุปข้าวต้มชัดๆ อร่อยครับ กินง่ายครับเขาให้น้ำซุปมาเยอะนะครับ ไป แกงแบบ พื้นบ้านเลยครับแกงของไทยเรานะครับ ง่ายๆเลยแกงมะระนะครับ ไป เนื้อไก่บักเลยครับหอมเครื่องเทศมากนะครับ ถือว่าดีเลย นะครับก็เพิ่งเป็นเมนูที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับท่านใดสนใจสามารถไปตำกันได้นะครับ แกงจืดมะระและไก่สับ ไปผม เอาให้หมด อืม เอาให้หมดจริงๆ อืม